โนดกลับมาสู่โลกแห่งความจริง ขนาดชายจริงหญิงแท้น่ะยังเลิกกันได้เลย
พวกมึงก็ไปดับฝันอีโนดมัน ขนาดสีดายังมีคู่เป็นพระรามเลย
มันก็มีเฉพาะในโขนเท่านั้นแหละ และชีวิตจริงล่ะ
มันก็เป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนไม่ใช่เหรอ
ชีพรักโนดมากแค่ไหน
มันมีแค่ไหนด้วยเหรอ ถ้าหากว่าชีพรักจนหมดใจแล้วอะ
นายเคยทำอะไรให้ปโนดเสียใจบ้างไหม
นายจะถามไปทำไมวะ
อะไรที่ปโนดไม่ชอบ เราจะได้ไม่ทำ เราไม่อยากทำให้ปโนดเสียใจ
บทอะไร มึงรู้ไหมกูรักที่จะทำบทอะไร มึงเคยรู้บ้างไหม
เล่นได้แค่นี้เองเหรอ ถ้าเล่นได้แค่นี้ออกไปเลย
ออกไป คิดว่ากูอยากจะสร้างครอบครัวกับมึงเหรอ กูเสร็จ มึงเสร็จ ก็จบไหมวะ ตอแหล ทำไมต้องโกหกด้วย มึงไม่มีสิทธิ์ทิ้งกู มึงมันก็เลวมันก็ผู้ชายทุกคนเลยแหละ ออกไปจากชีวิตกูเลย ออกไป
พ่อรู้ว่าลูกพยายามแล้ว แต่พอเถอะนะลูกนะ พอเถอะ
ถ้าไม่มีชีพอยู่ข้างๆ โนดอยู่บนโลกนี้ไม่ได้หรอก
สีดา ที่ผ่านมาเธอเข้าใจ ว่าอย่างไร สีดา สิ่งที่เธอตามหา